โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง BLACKCAT นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่หน้า Google กันทำไมฮะ อ่า คุณผู้ชมคิดว่าผมจะรีวิวอะไรครับ อ่า วันนี้เราจะมารีวิว Cabal M นะครับ ซึ่งการรีวิวนี้จะไม่ใช่การรีวิวตัวเกมนะฮะ จะเป็นการรีวิว การลงทะเบียนล่วงหน้าของ Cabal M นะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างจากการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ โอเค ก่อนอื่นเรา พิมพ์ไปเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ Cabal M นะครับ อ่า โอเค เราจะเห็น หน้าแรกนี้นะฮะที่เขียนว่า ดับเบิลยู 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 ดอท คอม page นะครับ กดเข้าไป โอเค แล้วเขาก็จะลงรายละเอียดไว้หน้าแรกเลย ปักหมุดนี่เลยฮะ คลิกไปที่ลิงก์ cabal m dot in dot th นะครับ โอเค ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้นะครับ อ่า ก่อนอื่นเราก็กดลงทะเบียนไป ตรงนี้ อ่า จริงๆมันจะมีให้เลือกระหว่าง Facebook กับ Gmail นะฮะ ตรงนี้ก็ผมได้ลงทะเบียนมาเรียบร้อยนะครับ ส่วน ตรงนี้นะฮะ ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ให้เพื่อนของคุณสะสม ห้า คน สิบ คน สิบห้า คนจะปลดล็อกไอเทมนะครับ เดี๋ยวส่วนตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูหน้าต่อไปนะครับว่าจะได้อะไร โอเค back กลับไปนะฮะ โอเค เท่าที่รู้คือของทั้งหมดนี้ครับ อ่า ถ้าเราทำตามขั้นตอนนี้ก็จะได้รับของทั้งหมดตรงนี้ฮะ costume เอยยาเอยบอร์ดเอยอย่างนี้ก็รวมมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ปึ๊บ อ่า นี่ครับ ส่วนของ costume ก็จะเป็นชุดนี้นะฮะ อ่า น่าจะเป็น limited นะฮะ ถ้าใครลงทะเบียนก็จะได้ชุดแบบนี้เป็น limited เนาะ ตอนนี้ผู้ลงทะเบียน กว่า หกหมื่นหกพัน คนแล้วนะฮะ โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะ แป๊บเดียวเกือบแสนนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ากิจกรรมของจำนวนของผู้ลงทะเบียนเนี่ย มันมีด้วยนะครับ ที่จะได้ทางเซิร์ฟเวอร์ อ่า ตรงนี้ นี่ หนึ่งหมื่น ไอ ดี จะได้เนี่ย ตามนี้นะฮะ ก็คือ Little Stone ผ้าคลุม แล้วก็มียา อี พี พวกนี้ฮะ แล้วก็จะมีบอร์ด บอร์ดนี่คือ สิบห้า วันนะฮะ ไม่ได้ถาวรนะ อ่า แล้วก็จะมี costume อีกอันหนึ่งนะฮะ นี่ตรงนี้ สูตรออฟลิน ก็จะเป็น limited เช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนว่าตรงนี้ลงทะเบียนครบกันแล้วเนาะ นี่ หกหมื่น กว่า <laughs> ได้ทุกคนเลยฮะ ใครมาลงนี้ได้ทุกคนแน่นอน โอเคครับ นี่ครับ ส่วนที่ผมบอกด้านบนเมื่อกี้นะฮะ การส่งลิงก์ให้เพื่อนนะครับ ห้า คน สิบ คน สิบห้า คน ก็จะมี ได้ costume กระต่ายด้วยนะครับ ส่วนการชวนเพื่อนตรงนี้นะครับ กดเข้าไป อ่า โหลดไนหนึ่งก็จะเป็นหน้าเหมือนเมื่อกี้เลย ก็ให้ copy ลิงก์ตรงนี้ไหมฮะ แล้วก็ส่งให้กับเพื่อน อันนี้ ตรงลิงก์นี้จะต้องเป็นคนที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ ถึงจะใช้ได้ ก็คือส่งมาให้เพื่อนที่ยังไม่ลงทะเบียน แล้วก็เพื่อนกดมาแล้วก็จะได้ ตรงนี้นะครับจำนวน อีกนั้นอีกวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ก็คือเอา <laughs> Gmail ไก่มาทำก็ได้ครับ เออ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อ่า back กลับมานะครับ เลื่อนลงมาก็จะมีกิจกรรม Play Mini Game นะครับบุกตะลุย dungeon ลุ้นรับของรางวัล ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะทอยลูกเต๋าอ่า อ่าร่วมกิจกรรม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ ตอนนี้ผมก็ login เข้าไปอยู่นะครับ เท่าที่ผมดูก็น่าจะเป็นนี่ใช่ไหมจุดเริ่มต้น แล้วก็ทอยลูกเต๋าไป ตาม pattern ตรงนี้ สามารถใช้แต้มแลกไอเทมได้หลังจากเกมเปิดให้บริการ โอเคครับ มีอะไรบ้างอ่ะ มีบอร์ด บวกสิบห้า สามสิบวัน หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะมี เอ้ย ขอโทษ ขออภัยฮะ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ อันนี้มอไซค์นะครับ ไบอ่า biker การนะฮะ มอไซค์นะฮะ อ่า บวกสิบห้า สามสิบวัน แล้วก็จะมีบอร์ด อ่า บอร์ดสามสิบวันนะครับ แล้วก็จะมีชุด costume อีกเช่นเคยฮะ แต่ว่านี้จะเป็นชุดอ่า high school หรือชุดนักเรียนเองฮะสามสิบวัน แล้วก็นี้จะมี Force Gem คูณสามสิบนะฮะ อ่า แล้วด้านล่างคืออะไรครับเนี่ย Victory Point Victory Point อ่า Victory Point น่าจะเป็นแบบครบรอบนะ น่าจะเป็นจบครบรอบของทอยลูกเต๋าเนี่ย ก็จะได้ Victory Point มา จะมีอะไรครับ อ่า Happy Birthday Ring สิบห้า วัน Ring of Sage บวกสิบ เจ็ดวันนะครับ แล้วก็จะมี Ring of Fighter บวกสิบ เจ็ดวัน อันนี้ก็จะเป็นอ่า อะไรน้ำยา น้ำยา drop ฮะ drop rate น้ำยาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ drop ของนะฮะ แล้วก็จะมี อะไรเนี้ย อันนี้ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่า มัน <laughs> คือน้ำยาอะไรนะฮะ แล้วก็จะมีโทรโข่งนะครับ โอเคยี่สิบ point สามสิบ point สี่สิบ point เจ็ดสิบ ร้อย point เจ็ดสิบ point ร้อย point นะครับ โอเค ตามนี้เนาะ ไอเทมเสบียง Buddy Eye อ่า สุ่มรับไอเทมสิทธิ์ละหนึ่งชิ้นจากรายการด้านล่าง โอเค ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยานะครับ ยาต่างๆก็เป็นยาคูณ อี พี อะไรประมาณนี้นะ โอเคครับสำหรับ Cabal M นะครับ การรีวิว รีวิวการลงทะเบียน <laughs> เรียกว่ารีวิวการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับว่าเราได้อะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็น costume นะครับ อ่า โอเค ก็ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมหรือ BLACKCAT นะครับ อ่า ถ้าเป็นการรีวิวช่วงนี้ผมจะอาจจะพูดเป็น BLACKCAT มากกว่านะครับ เพราะว่า <laughs> มันสั้นดีฮะ เออ เป็นชื่อตัวย่อของช่องผมนะครับ โอเคสำหรับใครที่มาชมช่อง BLACKCAT เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้การรีวิว Cabal M ลงทะเบียนล่วงหน้าได้อะไรบ้างนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม จุ๊บๆจ้า